ค่ะ มื้ออื่นหยุดก็จะมาเฮ็ดกาแฟไว้ถ้าไปกินนะคะ นี่เลยกาแฟดำ ไม่ต้องซื้อ <laughs> ประหยัดงบไปอีก คันไปซื้ออยู่ร้านก็ประมาณ 25 ถึง 30 นะคะ นี่แค่กาแฟดำนี่ ไม่ได้ใส่อะไรเลย กิ๊ฟก็จะกินอยู่แบบนี้นะคะ นี่ กิ๊ฟ อู้ย เนี่ย ถ้าเกิดว่าวันหยุดกิ๊ฟก็จะเฮ็ดแบบนี้แหละค่ะ นี่แล้วก็เติมน้ำร้อน นี่ ก็จะกินแบบนี้ วันละหนึ่งแก้ว แบบนี้แหละค่ะทุกคน วันละหนึ่งแก้วแค่นี้เลย หนึ่ง คันเฮาเฮ็ดแบบนี้กะ เวลามื้อหยุดเฮาก็บ่ได้ไปหาซื้อยากเนาะค่ะ เอาใส่ตู้เย็นไว้ อยู่ได้หลายมื้อ หยุดจักมื้อกิ๊ฟก็จะเฮ็ดเป็นชุดเป็นชุดแบบนี้ไว้นะคะ นี่ทำเป็นชุดแบบนี้ไว้ใส่ตู้เย็น แล้วก็เตรียมแก้วนะคะ นี่เตรียมแก้ว แล้วก็ปิดฝา นี่ เฮ็ดแบบนี้ไว้เป็นชุดเป็นชุดไว้ หยุดจักมื้อก็เฮ็ดแบบนั้น พอตอนเช้ามาเวลาเฮาจะกิน เฮาก็ไปเติมน้ำเปล่าหรือว่าเติมน้ำแข็งก็ได้ค่ะ แล้วก็เอากาแฟดำนี่เทแล้วก็ไอ้นี่ลงไปนะคะ นี่เทแล้วเฮาก็กินแค่นี้แหละค่ะ ประหยัดไม่ต้องซื้อด้วย มีประโยชน์ด้วยกาแฟดำทุกเช้าวันละหนึ่งแก้วนะคะ นี่เฮ็ดชุดแบบนี้ไว้ กับประหยัดเงินเฮาไปอีกนะคะ 20-30 บาทก็ว่ากันไป ผู้ใดที่กินกาแฟดำคือกิ๊ฟกะเฮ็ดแบบนี้ก็ได้ค่ะ บ่ต้องมาซื้อกิ๊ฟก็ได้ค่ะ ซื้อกิ๊ฟก็ขายอยู่แก้วละ 10 บาท 20 บาท แล้วแต่ขนาดแก้ว แล้วแต่เฮาสิใส่กาแฟน้อยหลายส่ำใดนะคะ ก็แบบนี้ล่ะค่ะ และก็มันก็ดีต่อสมอง ดีต่อร่างกายนะคะ มันก็บำรุงสมอง บำรุงร่างกายอีหยังนั่นล่ะ มันมีคาเฟอีนที่บ่ใส่ครีม ไม่ใส่ไอ้น้ำตาลเนาะค่ะ ก็ดูแลสุขภาพ สายรักสุขภาพก็จะรู้ดี หลังจากกิ๊ฟกินกาแฟดำแล้ว กิ๊ฟก็ไม่กินน้ำอัดลมเลยจังซี้นะ โดนๆเทื่อกินก็บ่คิดอยากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าก็โดนๆเทื่อกินครั้งหนึ่งจังซี้นะ พวกน้ำไอ้ที่มีครีมมีนมจั่งซี้ กิ๊ฟก็บ่ค่อยกิน บางคนลดน้ำหนัก หวานน้อย แต่ว่าครีมกับนมจัดเต็มจั่งซี้ มันก็บ่ได้เกิดประโยชน์หยังค่ะ คันสิกินแบบนั้นกินใส่น้ำตาลจะดีกว่า แล้วก็ไปตัดพวกแป้งพวกไอ้ครีมออกจะดีกว่าเนาะ กินน้ำตาลแบบบางคนเนี่ยอยากลดน้ำหนักแต่ว่าหวานน้อยจั่งซี้ แต่ว่าครีมกับนมเต็มที่มันก็บ่ได้ซ่อยให้ลดได้ค่ะ ก็มีผลเสียต่อร่างกายคือเก่าเนาะค่ะ ก็นั่นล่ะค่ะ ดูแลสุขภาพก็เพื่อไผ เพื่อตัวเราเอง บางคนบอกว่ากินไปเลยตามปากตามความชอบของเรา มันก็แม่นอยู่ แต่ว่าพอเป็นหยังมาแล้ว เราก็สิได้มาเสียใจทีหลังไงค่ะทุกคน เวลาที่เราดูแลตัวเองได้ เราก็ดูแลไปเนาะค่ะ โรคภัยไข้เจ็บเราบ่สามารถกำหนดได้ว่าเราสิเป็นหรือบ่เป็น แต่ว่าเราดูแลเจ้าของไว้ มันก็จะดีกว่าอยู่แล้วเนาะ กิ๊ฟคิดว่าจั่งซี้ มันก็จะดีต่อเราอยู่แล้ว อันนี้ก็ 30 กว่าสิ 40 แล้วนะคะ อีกบ่กี่ปีก็ จะ40แล้วเราก็ต้องดูแลเจ้าของไปแต่ที่ถ้าเกิดว่า เป็นหยังมาแล้วเราค่อยไปดูแลมันก็สิยากลำบากแหน่จักหน่อยบางเทื่อมันบ่มีทางรักษาดอกกินยาตลอดชีวิตจั่งซี้เนาะ เราก็ต้องดูแลไว้ตั้งแต่ตอนนี้ นะคะศึกษาวิธีการ กินทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกินของเราแล้วน้ำตาลและก็แป้งมันก็แฝงอยู่กับทุกอย่างแม้กระทั่งกับข้าว ข้าวเหนียวจั่งซี้มันก็มีแป้งมีน้ำตาลเยอะมากๆเลยกิ๊บก็กินเป็นข้าวกล้องแทนเนาะค่ะกินเป็นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่จั่งซี้นะกิ๊บก็กินแบบนี้แทนน้ำตาลมันก็จะน้อยเนาะ